สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหล่าสุดน้องลิซ่าของเราออกมาปรากฏตัวกันแล้วนะจ๊ะท่ามกลางแบบว่าตอนนี้ข่าวดาบงดราม่าอะไรก็ตามแต่ที่เคลื่อนไหวรอบตัวน้องลิซ่าในตอนนี้เนี่ยแต่น้องลิซ่าของเรานั้นก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนจะเป็นการแสดงให้แฟนๆได้เห็นว่าเอ้ยตอนนี้หนูสบายดีไม่มีรู้สึกอะไรนะคะ ใช้ชีวิตปกติออกมาเดินชงเดินช็อปสบายจงสบายใจนะจ๊ะซึ่งดูการแต่งตัวในรอบนี้ซะก่อนนี่ขนาดถ่ายจากด้านหลังนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหดูบันทงบันทายสิจ๊ะกางเกงยีนเก็บไม่อยู่แล้วหนึ่ง <laughs> อันนะแอดพูดไปก็จะกระจี้หัวใจไปนะจ๊ะเพราะว่าหุ่นเก้าต่อหนึ่งของน้องเนี่ยเดินไปไหนก็มีความโดดเด่นนะนะทั้งๆที่น้องเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะแต่ว่าดูยังไงก็เหมือนคนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อะไรก็ว่าไปนะเพื่อนๆนะคิดเหมือนแอดแมนแล้วยิ่งวันนี้โอ้โหใส่รองเท้าด้วยดิส้นสูงแทบจะฟาดหน้าเราได้อยู่แล้วนะจ๊ะ <laughs> ฟาดหน้าแอนตี้ดีกว่าเออนั่นแหละน้องก็แบบเท่มากๆซึ่งถ้าดูเสื้อด้านบนอาจจะเป็นเสื้อสีลีนหรือเปล่านะมีความ cool มีความเท่นะจ๊ะวันนี้แบบกางเกงยีนเสื้อกันหนาวเพราะอากาศที่นู่นช่วงนี้ก็น่าจะมีความเย็นๆหนาวๆมาพร้อมกับทรงผมผมสั้นทรงเดิมนะจ๊ะสุดเซ็กซี่สุดน่ารักของเรานั่นเองนะก็แต่งตัวง่ายๆแต่ทำไมถึงดูดีขนาดนี้จ๊ะเขาเรียกว่าแต่งยังไงให้ดูมี taste เนาะขนาดถ่ายข้างหลังยังดูดีขนาดเนี้ยเพื่อนๆนะเออพูดไปก็จะยิ่งยืดยาวนะจ๊ะไหนๆก็มากันแล้วนะครับแอดก็ขอมาเพิ่มอีกเรื่องนึงในคลิปนี้ก็ได้แล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องแบมแบมของเราเขาก็ทำคลิปลงช่อง YouTube เขาตามปกติก็เลยไปชวนน้องเต็นเนี่ยนะก็มาออกรายการในช่องของน้องเขาด้วยก็เลยแบบมีการคุยกงคุยกันแล้วจะมีประโยคนึงที่พูดถึงน้องลิซ่าของเราด้วยนั่นเองจ้าแล้วเขาก็บอกจำได้ว่าตอนนั้นน่ะพี่ลิซ่ากับพี่แบมแบมอยู่วีซ่าคูด้วยกันเหมือนจะใส่แว่นแฟชั่นตอนนั้นแล้วก็มีการนั่งคงนั่งขำอะไรกันก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตัวแอดก็ยังไม่ได้ดูตัวเต็มนะว่าจะไปย้อนดูสักหน่อยนะจ๊ะมีหลาย อี พี แล้วที่แบบเออมีน้องมินนี่ก็ไปแบบมันแทกุกเหมือนกันอะไรเงี้ยอันนั้นก็มีพูดถึงน้องลิซ่าของเราด้วยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนชาวไทยของเราทั้งน้องลิซ่าทั้งน้องแบมแบมแล้วก็น้องเต็นเนี่ยก็สามารถลองไปแบบดูช่อง YouTube ของน้องแบมแบมกันก่อนก็ได้เพราะมีการเชิญแขกรับเชิญที่เป็นแทกุกไลน์ก็มาหลายคนกันอยู่นะจ๊ะก็ไปสนับสนุนคนไทยด้วยกันได้ก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าของเราในแง่ดีแล้วก็ในแง่ที่แบบน่านึกถึงในอดีตกันด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยอีกคลิปนึงนะจ๊ะที่เป็นแบรนด์ของ Dentiste นะจ๊ะมีการที่ว่าน่าจะเป็นคนจีนนั่นแหละชาวจีนเขามาที่ BigC ของประเทศไทยนะเพื่อนๆแล้วก็มีการมาซื้อยาสีฟันแล้วก็พูดถึงน้องลิซ่าในแง่ดีอะไรบางอย่างซึ่งแอดฟังไม่รู้เรื่องนะจ๊ะใครที่แบบว่าฟังภาษาจีนออกเนี่ยก็สามารถดูวิดีโอตัวนี้ไปได้ต้องบอกว่าดูเพลินมากๆเพราะเขาเหมือนจะพูดว่าโอ้โหฟันน้องลิซ่าสวยมากๆเพราะใช้ Dentiste เนี่ยเขาก็อยากจะซื้อตรงซื้อตามอะไรก็ว่าไปราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะจ๊ะอุดหนุน Dentiste ก็เป็นการสนับสนุนน้องลิซ่าทางอ้อมทำให้แบรนด์เนี่ยจ้างน้องลิซ่าต่อไปเพราะน้องลิซ่าของเรากระตุ้นอย่างได้ผลอย่างแท้จริงนั่นเองจ้าผู้บริโภคอย่างเรานั้นก็ใช้ตามไปสิจ้ารออะไรนะครับซึ่งคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการตอกย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วนะว่าชาวจีนเนี่ยยังรักคนไทยอย่างน้องลิซ่าแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกับน้องลิซ่าอย่างแน่นอนกันเลยนะครับเพื่อนๆนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็มาอัปเดตกันประมาณนี้เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าล่าสุดของเรานั่นเองจ้าว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงแล้วขนาดน้องลิซ่าของเรานั้นยังออกไปเดินช็อปสบายใจในห้างแอร์เย็นๆตอนนี้นะจ๊ะก็คิดว่าหลายๆอย่างรอบตัวน้องลิซ่าเนี่ยก็กำลังจะลงรอยลงตัวแล้วก็เข้าที่เข้าทางเร็วๆนี้กันอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่แอดรู้มาก่อนหน้านี้ว่ามีโอกาสที่ วาย จี จะประกาศเรื่องสัญญาของสาวๆเนี่ยน่าจะราวๆวันที่แปดพฤศจิกายนนะหรือไม่ก็อาจจะพ้นครึ่งเดือนเป็นต้นไปแต่ก็ไม่น่าจะเกินเดือนนี้แต่ถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยแสดงว่า <laughs> วาย จี เลื่อนอีกแล้วจ้าโลกเลื่อนเนี่ยกำเริบอีกแล้วนะจ๊ะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเลื่อนไม่เลื่อนนะตรงแอดเนี่ยก็อยากจะให้แบบนักลงทุนเนี่ยกดดันเยอะๆนะจ๊ะจะได้แบบประกาศมาสักทีสาวๆจะได้เป็นอิสระอย่างจริงจังในสถานะที่มันชัดเจนมากกว่านี้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับยังไงช่วงนี้น้องลิซ่าของเราก็พักผ่อนกันต่อไปก่อนแอดก็ขอตัวเสียบายไปเช่นกันนะจ๊ะถ้ามีอะไรอัปเดตแอดจะนำมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนเลยนะครับยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
堂，一进来就看到健康与美容区非常显眼呀！我终于见到了 Lisa。我们来看一下 Lisa 牙膏有多好用。这款牙膏虽然比普通牙膏贵了一点点，但是它的效果真的非常好。它里面含有了天然草本提取物，可以很好的清洁牙齿，并且还有夜间保护功能，有效保持早晨的口气。更重要的是，它非常注重保护牙齿和牙龈的健康。总的来说，我非常愿意一直使用这款牙膏。
萨瓦迪卡，谢谢大家，迪贝迪。
来曼谷发现满大街都是 Lisa，听了泰国朋友的建议之后，